สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการ Exclusive Health Talk ค่ะดิฉันโบงามสนิทม่วงดำเนินรายการค่ะท่านผู้ชมคะรายการนี้ก็ผลิตรายการโดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะและแน่นอนค่ะเราก็จะมาพูดคุยกันในประเด็นเรื่องของเราจะดูแลสุขภาพกันอย่างไรในฤดูหนาวนะคะและวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากวิทยากรของเราค่ะคุณยุทธพงศ์ขวัญชื้นนะคะนักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเราก็จะพูดคุยกันในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวเนี่ย มีความสัมพันธ์หรือว่าเกี่ยวข้องกันอย่างไรกับฤดูหนาวคะ
ครับ ช่วงฤดูหนาวนะครับก็จะเป็นช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ
การเจ็บป่วยก็อาจจะเกิดขึ้นได้จากการที่เราสัมผัสกับอากาศเย็นนะครับหรือว่าอยู่ในอากาศหนาวเป็นเวลานานนะครับร่างกายต้องปรับตัวปรับสภาพเปลี่ยนแปลงไปก็อาจทำให้เราเจ็บป่วยขึ้นได้อีกส่วนหนึ่งก็คือ
ค่ะ
การที่ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยตัวเชื้อโรคเองนะครับก็จะมีการกระจายตัวนะครับแพร่กระจายไปสู่
ค่ะ
คนหมู่มากได้โดยเฉพาะโรคพวกไวรัสนะครับเราก็จะเห็นได้จากว่า
อืม
เรามีการเจ็บป่วยในเรื่องไข้หวัดใหญ่อะไรเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นพอมีเชื้อจำนวนมากเนี่ยก็ทำให้เราหลายๆคนมีโอกาสเสี่ยงที่จะไปสัมผัสกับเชื้อตัวนั้นทำให้เราเกิดการเจ็บป่วยได้ครับ
ค่ะ ค่ะไม่ว่าจะสภาพอากาศที่ร้อนจัดหรือว่าหนาวจัดเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละเรื่องของเชื้อโรคที่แพร่กระจายอยู่ทั่วไปเนี่ยก็อยู่ในสภาพอากาศที่แตกต่างกันแต่พอเราพูดกันถึงเรื่องของฤดูหนาวเนี่ยเชื้อโรคบางชนิดก็สามารถที่จะแพร่กระจายและก็เติบโตได้ดี
เติบโตได้ดีครับ
ในสภาพอากาศที่หนาวจัดแล้วก็ยังหมายถึงโรคอื่นๆที่เรามักจะพบกันในช่วงฤดูหนาวด้วยนะคะก็จะมีอะไรอีกบ้างนะคะซึ่งเราอาจจะนึกไม่ถึงนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ก็โดยส่วนใหญ่จะเป็น เกิดจากเชื้อไวรัสนะครับ
ค่ะ
ที่พื้นๆเลยก็คือไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ปอดบวมอะไรโรคระบบทางเดินหายใจทั้งหมดอีกส่วนหนึ่งก็คือโรคระบบทางเดินอาหารอุจจาระร่วงที่เกิดจากเชื้อไวรัสอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถ
อืม อ่า ค่ะ
ติดต่อกับของเราได้เหมือนกันนะครับ
อืมค่ะแล้วก็อย่างสาวๆก็อาจจะถ้าอย่างตอนเหนือเนี่ยอากาศก็จะหนาวจัดนะคะก็นอกจากเรื่องของ โรคระบบทางเดินอาหารหรือว่าทางเดินหายใจ นอกจากนั้นก็เรื่องของผิวหนังอะไรก็สามารถจะเกิดขึ้นได้แต่ว่าเราก็จะพูดคุยกันต่อถ้าหากว่าเรามีเวลาแต่ว่าวันนี้
ครับ
เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของแนวทางในการ ดูแลตัวเองนะคะในช่วงฤดูหนาวนะคะว่าเราจะทำอย่างไรบ้างนะคะ
ครับ ครับ ช่วงฤดูหนาวอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเราต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเพื่อไม่ให้เกิดการเจ็บป่วยนะครับ
ค่ะ
ก็แบ่งออกเป็น3เรื่องใหญ่ๆนะครับเรื่องแรกก็คือ การป้องกันตัวเองไม่ให้ติดเชื้อโรค
ค่ะ
ที่ ในช่วงนั้นเชื้อโรคเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็แพร่กระจายได้เยอะเนี่ยครับ เชื้อโรคโดยส่วนใหญ่นะครับจะเข้าสู่ร่างกายเรา ทาง มือเป็นสื่อกลางในการสัมผัสนะครับมือเราไปสัมผัสตรงนู้นตรงนี้นะครับแล้วก็ปนติดเชื้อโรคขึ้นมาตอนนี้เชื้อโรคจะเข้าสู่ร่างกายโดยมือเราเองไปหยิบจับอาหารนะครับแล้วก็นำอาหารเข้าปากหรือการที่ไปสัมผัสบริเวณใบหน้านะครับสัมผัสบริเวณใบหน้าตาจมูกปากพวกนี้เป็นเนื้อเยื่ออ่อนที่เนื้อเยื่อบุที่
อาค่ะ อืม
เชื้อโรคสามารถเข้าสู่ร่างกายได้เพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดก็คือการจัดการตัวเชื้อโรคนั้นก่อนก็คือล้างมือให้สะอาดครับล้างมือเพื่อ จัดการเชื้อโรคออกไปพอมือเราสะอาดแล้วการหยิบจับหรือการสัมผัสใบหน้าตอนที่ไม่มีเชื้อโรคเราก็จะไม่ติดเชื้อโรคนะครับอันนี้ประการที่หนึ่งโดยที่ เราต้องป้องกันตัวเองจากเชื้อโรคอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการสวมหน้ากากนะครับการที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มคนหมู่มาก ละอองฝอยละอองซึ่งอาจมีเชื้อ ปนเปื้อนอยู่เนี่ยก็อาจจะสัมผัสกับเราได้การสวมหน้ากากอนามัยก็จะเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดนะครับรวมถึงหากตัวเราเองเจ็บป่วยนะถ้าตัวเราเองเจ็บป่วยเราก็จะไม่ไปแพร่กระจายเชื้อไปสู่คนอื่นๆได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องป้องกันตัวเองเรื่องที่สองก็คือเรื่องการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายของเรานะครับคือร่างกายเราเองเนี่ยเรามีกลไกในการที่จะ
ภูมิคุ้มกันค่ะ
จัดการกับเชื้อโรคที่เข้าไปสู่ร่างกายของเรานะครับเปรียบเหมือน
อา
ทหารที่คอยจัดการกับศัตรูที่อยู่ ในร่างกายของเรานะครับเพราะฉะนั้นการที่พอเชื้อโรคเข้ามานิดๆหน่อยๆเนี่ยถ้า ร่างกายเรามีกองทหารที่แข็งแรงนะครับก็คือมีภูมิต้านทานที่ดีเนี่ย เราก็จะจัดการเชื้อโรคเหล่านั้นได้เราก็จะไม่เกิดการเจ็บป่วย จะทำยังไงให้ภูมิต้านทานของเราแข็งแรงก็คือ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครับรับประทานอาหารให้มีสารอาหารครบทั้ง5หมู่นะครับโดยเฉพาะเรื่องการกินผักผลไม้สดนะครับอาหารพวกนี้ก็จะเป็นให้สารอาหารที่เป็นเรื่องของวิตามินนะครับที่จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเสริมพวกนี้เข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเรา
ค่ะ อา
ต้านทานกับเชื้อโรคได้นะครับอีกส่วนหนึ่งในการสร้างภูมิต้านทานก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอ
อืม
หลังจากการทำงานหนักมาแล้วใช้ร่างกายแล้วเรานอนหลับพักผ่อนก็ฟื้นฟูสภาพของร่างกายอีกส่วนหนึ่งก็คือ ออกกำลังกาย
อืม
อยู่เป็นประจำนะครับออกกำลังกายเป็นประจำ อวัยวะต่างๆทุกส่วน ก็จะได้มีการทำงานได้อย่างดีนะครับก็ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นระบบภูมิคุ้มกันก็ทำงานเต็มประสิทธิภาพเหมือนกันนะมีเชื้อโรคเข้าไปเราก็จัดการได้นะครับส่วนที่3เนี่ยคือ
อืม
ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยก็ถ้ามีอากาศหนาวจัดเราก็อาศัย เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม
อา
เข้ามาช่วยนะครับในการที่ ทำให้ร่างกายเราอบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับเช่นสวมเสื้อผ้าใช้ผ้าพันคอใช้หมวกใช้ถุงเท้าถุงมืออะไรพวกนี้ป้องกันความหนาวเย็นที่อาจจะหนาวเย็นมากเกินไปนะครับหรือว่าทำให้ร่างกายเราอบอุ่น
อืม ค่ะ
นะเสื้อผ้าที่เราเก็บมาครับนานๆแล้วเนาะเราไม่ได้เจอฤดูหนาวกันมานานหรือว่าไม่ได้สัมผัสอากาศหนาวกันมานานก่อนที่จะเอาเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มต่างๆมาใช้ก็ ต้องซักล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็ตากแดดให้
ค่ะ
จัดการกับเชื้อโรค
อา
ต่างๆออกไปก่อนนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือ
ค่ะ
การดื่มน้ำอุ่นนะครับเพื่อให้ ระบบไหลเวียนต่างๆของร่างกายทำงานได้ดีแล้วก็ช่วยเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายด้วยนะครับ
ค่ะ
งดเว้นเรื่องของ สุราแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้นะครับอันนี้ไม่ได้ช่วยแก้หนาวแต่จะเป็นการไปลดภูมิต้านทานของเราเองนะเพราะว่าการที่พอลดภูมิต้านทานเนี่ยเชื้อโรคเข้ามาเราก็อาจเจ็บป่วยได้นะครับนี้เป็น3ประเด็นหลักๆครับ
สุราบุหรี่ค่ะ อืม ค่ะ แต่ถ้าหากว่าเรามีปัญหาสุขภาพอย่างเช่นไม่สบายเป็นไข้หวัดอันนี้จะมีการดูแลตัวเองอย่างไรบ้างสั้นๆนะคะ
อันแรกเลยนะครับถ้าเราลองดูนะครับว่า เราเจ็บป่วยด้วยเชื้อไข้หวัด ร่างกายตัวเราเองนะครับก็จะมี
อืม
ภูมิคุ้มกันของร่างกายส่วนหนึ่งนะครับให้พักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารที่มีประโยชน์หรือว่ารับประทานยาตามอาการอะไรพวกนี้นะครับเช่นเป็นไข้ตัวร้อนอะไรพวกนี้ก็รับประทานยาตามอาการนะครับก็อาจจะไม่จำเป็นต้องไปใช้ยาปฏิชีวนะนะครับเพราะว่า
ค่ะ อา อา อา
เชื้อไวรัส ไม่ได้จะเราไม่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้ด้วยยาปฏิชีวนะนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะรักษาตามอาการแล้วก็ถ้ามีอาการรุนแรงหน่อยก็ไปพบ
ค่ะ
แพทย์นะครับพบเจ้าหน้าที่สาธารณสุขให้เขา
พบแพทย์นะคะ
ช่วยในการ
ค่ะ
จัดการนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะหลักๆก็มีวิธีการที่ทุกท่านสามารถที่จะนำไปใช้ในการปฏิบัติตัวได้ไม่ยากนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็การดูแลภูมิคุ้มกันร่างกายของเราให้สามารถที่จะ มีภูมิต้านทานในการป้องกันเชื้อโรคด้วยการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะดื่มน้ำนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการดูแลร่างกายให้อบอุ่นแล้วก็ออกกำลังกายกันอยู่เสมอด้วยแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์อันนี้ก็เป็นวิธีการปฏิบัติที่เราสามารถทำกันได้ไม่ยากเลยนะคะค่ะแล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการแล้วนะคะเราจะพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณสำหรับท่านวิทยากรนะคะคุณยุทธพงศ์ขวัญชื้นค่ะนักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ